ทางขวาแล้วโอ้โหแล้วดูแข็งโป๊ครับมายังไงครับไปต่อที่ Chanpah ได้บอลมาตรงนี้ตรงกลางแล้วมีพื้นที่ใส่ขวาเรียบ โล เอาเลยครับ Chanpah ครับขึ้นนำไปแล้วที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นทางด้านของธวัชชัยพรหมกลางเลยครับมา เอาละครับเป็นทาง Chanpah ครับนำไปแล้วที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับลูกนี้แล้วทิ้งได้แล้วดูด้วยครับมากดด้วยขวาลูกนี้ก็ ผ่านมือทางด้านของ ตินฮิโรกิไปเลยครับ ลงมาทางขวาแล้วลูกนี้ให้มาสวยงามถึงแล้วก็จะลูกนี้ก็ ไม่มีอะไรเลยครับมา เลยต่อไปครับไม่มีสัญญาณครับ สองประตูครับที่ตินฮิโรกินะครับก็ ขอดู วี อาร์ เลยครับ เอาละครับ คู่นี้ ตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ เป็น ของวิรุธแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ ซาราเฮโยครับวิรุธ ก็ลูกนี้ก็ยิงเข้าไปครับไม่พลาดเลยครับทางด้านของวิรุธเลยครับ แล้วยิงเฉียบขาดมากครับทางด้านของวิรุธ
ครับแต่หน้ามาครับนี้ครับแม่มาทางขวากระชากมาครับพาขึ้นมาเองครับจตุรงค์ยัดเข้าในพลิกมาได้ครับแล้วลูกนี้ไงเรา ไหลย้อนกลับมาแทงมาสวยมากดูดิแต่ว่าลึกมาได้อยู่ที่ริเอาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับทางด้านของ Chanpah ครับตีเสมอทางวันครับทัชวินครับ โอ้โหตอนนี้ถึงบอลก่อนด้วยนะครับทางด้านของจตุรงค์ครับ ปาดมาให้กับทางทัชวินครับได้แท็กลูกนี้ครับตีเสมอได้ครับเนี่ยครับบอลตอนแรกเหมือนจะแรงเกินไปครับแต่ว่าความเร็วของจตุรงค์นี่วิ่งแซง เจอบอลก่อนกฤษกรด้วยครับแล้วก็
เก็บไม่ได้ครับแม่สำหรับทีมงานของจับผา
เอาครับปุณรัตน์ครับยกยกยาวๆมามงร้อนแล้วขวาเรียบ
เอาละครับแม่จับผามาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห เอาละครับแม่จะผู้เล่นหมายเลขเก้าแล้วครับนี่เลยครับจตุรงค์ดวงแก้วอ่ะ โอ้โห นับหนึ่งครับจับผาเอก เอสสิบห้าเอาละครับเดี๋ยวต่อกันได้สุกิจครับแป้แล้วตีบอลยัดมาก็ยังไม่ผ่านแล้วตั้งป้อมเข้ามาแล้วครับพีระพงษ์ยัดขวาเรียบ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 เลย กับแม่จังหวะขึ้นเกมมาใหม่ขนาดทีเอสสิบห้าวางบอลทุ่มมาให้กันด้านนี้เลยครับแม่กับสุภกิจสุภกิจให้เพื่อนมายัดขวาโอ้โห ยังไม่ได้อะไรครับตัวนี้ก็ได้มาทางด้านทัชวิน
โอ้แล้วที่ความบาดเจ็บครับนี่น่าจะเป็นธีโรพร ในจังหวะลูกนี้โดนบล็อกครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ ก็ ครับจังหวะนี้ครับเป็นบอลเจโวทองครับ สี่สิบห้า
ครับหมายเลขเจ็ดทองครับแม่ต้องเข้าไปดูก่อนเลยครับแม่โคนะ โอ้ดูครับจังหวะนี้เข้าสกัดมาครับเป็นไม้ตะไคร่อะ โอ้ ก่อนแล้วครับ
โอ้บอลทุ่มสองขาจับแล้วยังไงอาซอโดนตัดตัดแล้วห้องเย็นพันธิดาขยับออกทางซ้ายมาครับผา ผาแตงซ้ายซ้ายแล้วเข้ามือซ้ายแล้วขวาเรียบ
เรียบ
เรียบ
เรียบ Here we go
Here we go
Here we go
Here we go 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 go
Go go go go Chanpah เอ็กห้องเย็นพันธิรานำสามเอาเลยครับสามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ อูจะจังหวะนี้ครับตัดเกมขึ้นมาครับเนี่ยอูแล้วแตะออกซ้ายให้เพื่อนแล้วเลือกที่จะแปะไหลสั้นๆมาแล้วล็อกผู้รักษาประตูมันตัวเอาแล้วแพ้ไปยัดตะข่ายเข้าไปเลยอะ
ครับเล่นกันใหม่ไปกันต่อครับ ที เอส สี่สิบห้า ทวัดแล้วขวาจังหวะนี้
บุเรนหมายเลขสี่ โอ้แล้วมาชมครับเป็นธวัชชัยไหลตัดกลับมาแล้วดีโอ้โห